อ่ะพอเราถักมาถึงตรงมุมตรงนี้แล้วนะคะ ตรงนี้เนาะ ก็จะอยู่ที่หลักตรงนี้ เราจะรวบหลักระหว่างสองหลักนี้นะคะ ตรงตรงหลักนี้ แล้วก็หลักนี้นะคะ ที่เราจะรวบหลัก เราจะข้ามตรงข้างล่างตรงนี้นะ ข้ามช่องตรงข้างล่างตรงนี้ เราจะรวบหลักหลักนี้มากับหลักตรงนี้นะคะ อ่า เริ่มกันเลย ตรงนี้ขั้นด้วยโซ่หนึ่งก่อนนะคะ อ่ะ แล้วก็พันหัวเข็ม จิ้มลงตรงนี้นะคะ รวบหลัก ดึงขึ้นนะคะ ปลดสอง นี่ก็คาไว้ที่เข็มแบบนี้เลยนะคะ พันหัวเข็ม ข้ามมาจิ้มลงในหลักถัดมาตรงนี้นะคะ อ่ะ ตรงนี้ ดึงขึ้น ปลดสองแบบนี้นะคะ แล้วก็เกี่ยวไหมลอดผ่าน นี่ก็จะเป็นแบบนี้ เลื่อนห่วงแบบนี้นะคะ ก็จะเหมือนกับหลักข้างล่างตรงนี้เลย ต่อมาเราก็จะขั้นด้วยโซ่หนึ่งเหมือนกัน แล้วก็นี่ ลงในช่องถัดมาแบบนี้ ทีละช่องทีละหลักแบบนี้นะคะ มันก็จะได้เป็นงานแบบนี้เนาะ ตรงมุมของเรา เราจะทำแบบนี้ไปทุกมุมเลยนะคะ ส่วนตรงนี้ก็ทำเหมือนเดิม ตรงนี้ก็ตรงมุมของเขาก็ลงด้วย F สองหลัก แล้วก็ขั้นด้วยโซ่สอง แล้วก็ F ลงสองหลักก็จะเป็นเหมือนเดิม อ่ะ พอมาถึงตรงนี้ ตรงช่องตรงที่เรามาร์กไว้ เราก็ถักมาเรื่อยๆ จนถึงตรงนี้เราก็จะรวบหลัก หลักนี้กับหลักนี้นะคะ กับฝั่งตรงนี้ นี่ ตรงนี้กับตรงนี้รวบหลัก แล้วก็ทำเหมือนเดิม อ่ะ ทำแบบนี้ไปจนสี่มุมเลยนะคะ พอขึ้นแถวใหม่เราก็เชื่อมปิดแถวแล้วก็ขึ้นแถวใหม่เหมือนเดิมแบบนี้เลย